เห็นว่ายอดวิวไลฟ์สด Facebook เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน จากในคลิป Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด Facebook ค่ะ การปั๊มวิวไลฟ์สด Facebook นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายและก็ปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานด้วยวิธีนี้ เนื่องจากเขาไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ เขาใช้แค่เพียงลิงก์นะคะ ลิงก์ของ Facebook ในการเพิ่มวิวไลฟ์สด ซึ่งขั้นตอนนะคะ เราก็จะเข้าไปไลฟ์สดกันก่อน จากนั้นนะคะเราก็จะแชร์ลิงก์ขณะที่กำลังไลฟ์สดให้กับแอดมิน ซึ่งวิธีนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยค่ะ อุ้มจะสอนค่ะว่าเราสามารถหาลิงก์ได้จากตรงไหนนะคะ รับรองว่าถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยสามารถเพิ่มวิวไลฟ์สด Facebook ได้เลยทันที เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ เพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยที่ @followmk ค่ะ สามารถพิมพ์ตามด้านซ้ายมือได้เลยเนาะจะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน Facebook ค่ะทุกคน และนี่ก็คือโปรวิวไลฟ์สด Facebook นะคะทุกคนเริ่มต้นที่ 50 ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ 5,000 ดวงตาค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเขาจะบอกถึงประโยชน์ของการเพิ่มวิวไลฟ์สดค่ะทุกคน แล้วในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ดวงตานะคะจำนวนเวลาไลฟ์สดเนี่ยก็คือ 30 นาทีค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะ ก็จะเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นคำแนะนำการใช้บริการเนาะก็อยากให้เพื่อนๆศึกษาแล้วก็อ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะ เมื่อเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้เนาะแอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ ต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ให้แอดมินนะคะ ก็คือไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นคำว่า Live นะคะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอแล้วก็กด Next ได้เลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดคำว่า Go Live ได้เลยค่ะ พอมันขึ้น 3 2 1 แบบนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน Facebook แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดรูปศรแชร์ค่ะซ้ายมือ แล้วก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ส่งให้แอดมินแล้วค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางให้แอดมินแบบในแชทนี้เลย หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ ก่อนเริ่มปั๊มวิวไลฟ์สดนะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเริ่มของอุ้มก็คือ 1 วิวนะคะ ก่อนเริ่มไลฟ์สดนะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเริ่มของอุ้มก็คือ 1 วิวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเห็นว่ามีคนเข้ามาดู 1 คนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขด้านซ้ายมือข้างบนให้ดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ขึ้นครบแล้วนะคะ 143 วิว ซึ่งเราซื้อไว้ที่ 100 ดวงตานะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ไว้ใจได้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สด Facebook จากในคลิปนะคะ จะเห็นว่ายอดวิวไลฟ์สด Facebook เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงค่ะไม่ขายฝันแน่นอน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าแค่ 1 นาทีเนี่ยยอดวิวไลฟ์สดก็ทยอยขึ้นแล้วค่ะ แล้วถ้าใครนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีเชื่อถือได้ ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ แอดไปได้เลยที่ LINE @followmk นะคะ รายละเอียดก็คือตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ